แล้วก็ระหว่างนั้นเราจะไม่โดนเราจะไม่โดนเราจะไม่โดนรัดฆ่าตายด้วยเว้ย
โอ้โอ้โหโอ้โห
โอ้ยอี อี โอ้
ว่าไงจ๊ะ
โอ้ โอ้ยนายนี่ยังเป็นนายนี่อยู่นี่นายนี่เอออีเพิร์ดโอ้ยเด็กขี้ขมอุ้ยนี่แต่งตัวดียังไม่เป็นอาร์ตคาวเลยเหรอ
รอยยิ้มไอ้นั่นเหรอรอยยิ้มข้าวโพดอ่ะ
เราอยู่ข้าวโพดฟันแม่งเรียงเป็นเม็ดข้าวโพดเลยสวัสดีคนดู พบกับรายการของอีเวนกับแก๊งอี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 ว้าวว้าวว้าวพบกับเกม Roblox ใน map กระดออีกครั้งหนึ่งไม่ได้กลับมาเล่นนานมากๆเลยอ่ะจำได้ตรงนี้มันจะมีอะไรตั้งอยู่ไม่รู้อ่ะเอาออกไปไหนแล้วไม่รู้แล้วหน้าเมนูก็เปลี่ยนไปไม่ได้กลับมาเล่นนานรู้สึกมันมีบางอย่างเปลี่ยนไปไม่คุ้นเคยอ่ะอู้เลือกได้เลยเหรอเราจะเล่นอะไรกันดีอ่ะเออเล่นกันธรรมดามันจะไม่เบื่อแล้วต้องทำอะไรบางอย่างให้น่าสนใจกว่านี้เว้ยเออโหมดเออเนี่ยโหมดอีเวนต์ดีกว่าเห็นป่ะซ้ายมือเนี่ย เห็นป่ะเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรความท้าทายบางอย่างเว้ยเออ
อ๋อ
อ้าว
มีอะไรบ้างอ่ะ
อ้าว
ไอ้เหรอ ไอ้ค่ายบาสีคน
เออเข้ามาเลย
เดี๋ยวเวอร์ ว้า
อะไรฟ้าๆเป็นไหมเนี่ย
หาไม่นานกินมาแต่ไกลแต่แต่ครับ
โอ้ยเน็ตกากไอ้ ช่วยด้วย
แต่ไม่คาบแล้วนะตีกลับไปหามึงแล้วว่าเว้ยเคิร์ดเว้ย
<laughs> หาตังค์ <laughs> รอ
เปิดอะไรไปเป็น
เปิดดิไปเลยไหนไอ้เนี่ยเอ้ยมีเอ้ยไอ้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 
รอ ไปกับพี่เรากัน อ๋อมาทำไปต่อทำไปต่อ
อะไรอ่ะ
เก็บไว้ในนั้นเหรอ
เอาเปิดตัวหากันก่อน
ใช่เก็บไว้นานแล้วมากเลยไอ้แม่งนานแล้วมั้งเนี่ย
ไปก็เลยจ้า
เว้นนำเดี๋ยวเว้นไม่นำเหรอ
เฮ้ยโกะหน้าดาร์กเลย
ไม่ได้เล่นนานนะมีความมึนๆอ่ะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน ไอ้มันไอ้โทเฟสเนี่ย
ใช่แต่มันไม่ยิ้มอ่ะ
หน้าหน้าโทเฟสแบบหน้าบุ้ง
เป็นนำเลยเป็นเดินตรงไป
อู้ทำไมเริ่มมาห้องมันบิดเบี้ยวให้แต่เริ่มเลยเหรอ
ไม่เคยเห็นห้องอย่างนี้เลย
ปกติมันจะยังไม่บิดมันยังไม่บิดเบี้ยวขนาดนี้แต่เริ่มอะ
ใช่ไม่
ทำไมบางครั้งประตูมัน
แปลก
มันมันมันไม่เปิดอะ
โอ
โอ้ยแห้ลก
ยกระพริบมันกระพริบแล้วมันก็ตกมาแตกด้วยนะ
ๆที่บัก
โว้ยระวังอย่ามองของฉัน
มุกแค่วะ
ได้อะไรแบบ
สิบเอ็ด รีบวิ่งไปเร็วสิบสอง
อยากได้ยา
ไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยมีตังค์จนโอ้
โอ้
ย
ไม่มีตู้เลย
มาเร็วมาเร็ว
วันนี้ไม่ทัน
เอ้าไอยูโกโก้ไป ไปแล้ว
เฮ้ยโดนหลอกจะฟันเหลืองเลยเห็นป่ะ
โอ้ยกระพริบ
เอ้ยฐาน
กระพริบโอเค
ทำไงไม่มีตู้
โอเครอห้องนี้แหละ
โอ้ยไม่มีตู้เลย
เป็นโรคอะไรเนี่ย
มันไม่มีตู้เลย เฮ้ย
วุ่นวายแล้ว
ไม่มี
วุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้ว
อุ้ยตกใจหมด
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ย มึงได้เสียงอะไรปะ
ได้ได้เสียงอะไรแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้เลย
นายได้เสียงมาตรงหน้ามันไม่ อยู่อะ เฮ้ย
หลงทางอะไรหรอก
เฮ้ยลืมมึงไปได้ไงวะไอตัวกรีดเนี่ย
เป็นอะไร
โอเคแล้วเว้น
เป็นอะไรเป็น
เออเขาเกลียดลืมหน้าไปเลยมาทักทายแล้ว
เว้น กูโดนคอมโบ
yes
แม่งไอไอลูกตามาแล้วไอ้ก็ไอ้ยีดมันมาเว้ยเราต้องเราต้องหันหลังไปหามันอ่ะแล้วเราก็โดน
ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ
damage ทั้ง
เฮ้ยอะไรวะกูได้เสียงอะไรวะ
แต่ได้เสียงพลิกแค่นั้นเองอะ
มันไม่มันมันมันเฮ้ยอย่างเงี้ยมันเป็นตัวเสียงอะไรไม่รู้อะเฮ้ย
เออว่ะ
ไม่รู้เสียงอะไรอะไม่ใช่ไอตัวดำๆไม่ใช่คอเกตอะ
มาเร็วมาเร็ว
เว้นได้อยู่คนเดียวเนี่ย
เอาเร็วไงรู้สึกคนเออมันมีเสียงมันก็ขนลุกเลยอะ
เฮ้ยอะไรอะ
ฮะ คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
หลบไงอะ ตายไปของล่างกูตายไปเนี่ย
มันผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
ไม่ก็
เราสับแล้วแต่ว่า
ไม่
เฮ้ยกูได้เสียงรัด เฮ้ย
ทำไมทำไมทำไม
โอ้
ทำไมมาสองรอบอ่ะ
กูตายไปเนี่ยเออกูเฮ้ยนายกูหลง
ไม่
กูกูอยู่ข้างล่างอ่ะ
ทาง
เอ้า
มึงสับสวิตช์ยังอ่ะกูได้เสียงรัดสองรอบเลยเว้ย
มันน่าจะมาแบบสุ่มเบื่อภาพ
มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยอยู่ไหนไปเลยเนี่ย เฮ้ยมึงเดินไปไหนกันอะโอ้
ทำไม
เดี๋ยว
เฮ้ย
เจ็บเหรอ
ให้ฉันด้วยอยากกินเบียร์
ทำอะไร
เว้นเจ็บหรือเปล่า
อร่อย
มันเบียร์เป็นสีเขียวอะแม่ง
บูด
อืมบูดแล้ว
เบียร์บูดเปล่าวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระพริบด้วยแม่ง
เปิดหน้ามัน
ห้องนี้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 
กูอยู่กูกลับลงไปใต้ดินแล้ว มึงจะมาพร้อมกันอย่างนี้เลยเหรอ
แอบ โอ้ยมันยังอยู่อีกเลยอ่ะ
โอเครอด เว้ง
อยากอยากเจอแบบของวิวเดย์อ่ะแบบ
โอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไม่ทำไมไฟกระพริบอ่ะ
กูเห็นอะไรเฮ้ยกูเห็นอะไรอ่ะมามองมามองมาดูกันวิ่งแข่งอ่ะ
อยู่นั้นน่ะ อยู่ก็โผล่มาผมจะโดดไฟ
โอ้มือเก่ามากลับมาเล่นยังเก่าอยู่
เรียบร้อยฮ่าฮ่า
ดีมเพิ่งกลับมาเล่นให้เขาลองวอร์มมือก่อนเข้ามาเร็ว
อ่านี่
ฮะ
โลโลเว้นเว้นไม่เตะดีมมืออย่าพวกมึงแกล้งตายให้หมดแล้วปล่อยให้ดีมเล่นคนเดียวนะเว้ย
เฮียพี่กิฟ
เกิดอะไรขึ้น
เออ
มาแล้ววะ
พี่กิฟเตะกูชัวร์เลย
แล้ว
เริ่มไปยังอ่ะตอนนี้
Let's
เริ่มแล้ว
กำลังกิน
go let's go come on
ไปไป
มาแล้ว
ดีมเชื่อเลยในเรื่องเหนือธรรมชาติเปล่าเพราะไม่ดีมกูกลายเป็น
ไหน
อะไรไปแล้วเนี่ย
ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นอันอันนั้น
ไม่ใช่กู
อันนี้อันนี้กูเป็น
เฟิร์สด้วยอันนั้นเฟิร์สอันนั้นเฟิร์ส
อันนั้นเพิร์ด
เพิร์ดไอเพิร์ด
ฉันรักดอ
I love กระดอ
ฉันรักเอ้ยฉันรักดอ
เยอะเยอะ
I love I love กระดอ <laughs> นี่คือการจำลองว่าเกมเขาทำงานยังไงนะเนี่ยเราออกมาบินให้ดูว่าเกมเขา simulate generate ยังไงนะครับ
ไม่รู้ อืม
โอ้แม่ง generate แม่งมันผุดผุดลงมาเลย <laughs>
เขาเครียดอาฆาตแค้นผมขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีมรักเอ็กซ์ ดี เปล่า
ไม่ไม่รัก อ้าวกูโดนเลย กุญแจ
อย่างชอบเลยทำเสียง
โอ๊ยโอ๊ย
เออ
เออ
เออเออบักบักว่าบักว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ ที่มันวิ่งเร็วอะเมื่อกี้
ไอเว่นมันไอไอเว่นมันเปิดห้องมาแล้วมันสุ่มอีเวนต์แปลกๆมาว่ามันจะสุ่ม
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ จะแปลกๆอะ
อย่างน้อยยังต่ำขอห้าสิบพอ ถ้ามากกว่าอะไรอ่ะ
ห้าสิบเองเหรอ
เฮ้ยนี่ไปเอาอะไรมาวะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
คืออะไร
โคล่าโคล่าอะไรข้างหลัง
คืออะไรอะ
ไม่รู้แต่ที่รู้หาที่แอบก่อน
ลองลองกินดิ
ชิบหายละ
อ่ะ
ป้าไม่รอดนะ
อ่ะ ตัวระเบิด
เรียบร้อย
ไปเล่นไปเล่นเหมืองไหมล่ะ
เฮ้ยเปิดเลย
เออเป็นเมือง
ได้มามา
เคยเล่นเคยเล่นแล้วใช่ไหม
เรียกไป
เออฟาร์มเฮาส์อ่ะแต่มันเป็นแบบขนมปังที่มีไส้เป็นพิซซ่า
นายกินขนมปังต้องแบ่งคนอื่นบ้างนะนายนี่เขาหลังอะ
แล้วถ้ากินพิซซ่าต้องแบ่งปะ
เดี๋ยวกูจะไปหยิบจิ้มจุ่มมากินแล้วเนี่ยหิวแล้ว
แบ่งทุกอย่างไงต้องแบ่งขนมปังให้เพื่อนเนาะ
มาละ
อ่าอย่างงี้อย่างงี้มันก็อย่างงี้มันก็เดินไม่ได้เลย
The Miner ไม่มีเขียนอะไรต่อเลยมัน miner mining อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มันเหี้ยอะไร
เฮ้ยนายแบ่งขนมปังจริงว่ะนายโคตรใจดีเลย
โอ้
หนึ่ง
ยเอ้ยเดี๋ยวเมื่อเมื่อก่อนมันไม่มีอันนี้นี่หว่า
เอา มี
เออ
คุณความทรงจำปลาทองทุกเกมเลยอะ
เอ้ย เอ้ย
ไอ้ปวดท้องแล้ว
อ้าว
มีตังค์ไหม
ท้อง
นี่เจอเจอ
ไม่
แล้ว
ขวดทิปด้วยอ่ะเดี๋ยวแก้วทิปขอทิปหน่อย
ทิพรส
ขอทิปขอตังค์หน่อยเราตังค์ใส่เพื่อนได้เปล่าวะนายมีเหรียญว่าลองเอามาใส่ในกระปุกไว้หน่อยเดี๋ยวเจอกระปุกในตู้
ไหน
ยังไงวะ
เนี่ยไปกระปุกเลยเนี่ย
ใส่ไม่ได้
คิดยังไงอะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไอ้
อะไรอ่ะ
กินเบียร์
โอ้โหเสียงกินเบียร์อย่างกับพ่นใยสไปเดอร์แมน ของใครอ่ะอ๋อของกูเอง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอเคตอนนั้นมันเกิดละ
อู้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยเลือดเหลือหนึ่ง
ฮะ
ฮะโดนตัวอะไรกัด
อยู่ๆอ่าอยู่ๆโดนตัวอะไรไม่รู้ที่มันขึ้น jump scare คล้ายๆ error เลือดเหลือหนึ่งเลย
เอ็กดีเปล่า แต่วะ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god
เฮ้ย oh no
ไปข้างหน้า
อยู่ดีก็
ถ้ามันจืด
โอ๊ย
มันมันทางตัน
ถ้ามันจืดได้กำลัง
ไม่ใช่ทางนี้
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
เอ้ย
โอ้ยเจ็บมากไอ้วะ
เจ็บเจ็บ
เออเออ
เฮ้ยไม่เจ็บ
ไม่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 
บทเจ๊จะโผล่ก็โผล่นะ
ไม่โอ้ยโอ
ตัว
เออ้
ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมมันเกิดในห้องนี้วะมึงมาไงมึงอยู่ใน April Fool's Day ไม่ใช่เหรอไม่บอก go to sleep
รีบกลับไปนอน
ไอ้พวกนอนดึกมึงไปนอนซะไป
โอ๊ยจากเลือดเต็มจะหมดอีกแล้ว
ได้ดับไปเลย
เอ้ยเปิดแล้วนี่
เดี๋ยวกูก็ฮาเลลูยาใส่แม่งเลย
ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยใช้ดิ
กูเข้าเลย
หยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้
อะไรวะอะไรวะ
โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ที่ตัว
โอ้โหมาอีกแล้ว
พ่อ
กูเข้าตู้ไม่ได้
โอ้โห
เดี๋ยวโดดไปแค่เดียว
กูโดนเตะแล้วกูจะโดนเตะกัน
<laughs>
กูรีบ หนึ่งตัวก็พอ
อือหือ
หัวใจมันเต้นแรง
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยในเสื้อหลุดไอ้นายเกมฮะ
เออเดี๋ยวเรีย เอ๊ะ
อ่ะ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 
เอา เอา เราเรียกไป
อ่ะอย่าเข้ามาใกล้นะเว้ย
ไม่นายสักทีนี่นายสักทีขอร้อง
อ้าว
เออ
ยังไม่หาย
เป็นด้วยเลย
ไอ้เหี้ยบักมากเลย
เอากู
หัวใจมันเต้นหัวใจด้วยเลย
เอากูโดดไปด้วยเป็นไอ้นายเนี่ย ทำไมไม่ได้
ไอ้เหี้ยบักเหี้ยออกออก
เอา
ยู
ใจ
โห
โอ้ย
ไม่เลเวียมนะเออโซโนโคโดดา
เสียงฟังกู
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
เอาต่อไปเว้ยเอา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 ยาเอายายาพอเอาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวพอแล้วเว้ยน้ำสตาร์ไลท์ไปกินแล้วมันได้เลือดเพิ่มเว้ยแล้วก็ระหว่างนั้นเราจะไม่โดนเราจะไม่โดนเราจะไม่โดนรัดฆ่าตายด้วยเว้ย
โอ้โอ้โหโอ้โห มามา
มาผมไม่กลัวแล้วเว้ย
อ๋อ
ไงวะ มาแล้วมาแล้ว
ไปอยู่
โอ้ โห
เหนื่อยมึงบอกว่ามันจะ work ไงเฮ้ยไปไหนรอดคนเดียวอ่ะ
ยังไม่ตาย
เอ้ย
ไม่ตาย
ยาเข้ากับไอ้นายได้สมบูรณ์แบบที่สุดคนเดียว
โอ้โห
โอ้ยอี อี
โอ้
โห
อี
น่าอยากขยงที่สุด
แม่งอ้าอ้าอ้า
มันฉีดไม่ยาสตาร์ไลเวชั่นถังอะไม่มี
เฮ้ยแม่งแม่ง เฮ้ยแม่งมาตรงนี้แล้ว
โอ้อะไรแปลกวะ
เฮ้ยอะไร
โอ้ว้าว
โอ้โหโอ้โหเยอะเกิน
เฮ้ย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 เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน ไม่ไม่ไม่
วิ่งโคตรเร็วเลยเด็ก
ไม่รู้เลย
ทำอะไรอะไรกูกูชุบมึงชุบกูตายเลย
เราวิ่งไม่ได้
ไม่เลย
ไม
ไอ้ดีวิ่ง
่
ตาย
หนีก็ตุ๊บติ้งเลย
เออกูตายเลย
กูตายเลยเว้ยแบบไอ้
ไอ้ชิบ
ไปชุบอะไรไปชุบวิ่งไปชุบตรงรัดเนี่ยนะ
โอ้ ย
กูเห็นประตูไม่แข็งทื่อ
คนเราชอบถังนะรู้ป่ะ
เอาถังเอาถังมาดิ กูจะวิ่งแล้ว
พอถังสตาร์ไลท์
ถังมาดิ
เอติกเสพติดถังสตาร์อะไรพวกมึง
แย่ กูโดบ ไปแล้ว
รัดมาด้วยเลย
มันเป็นเป็นล่วงแล้ว
เมมเลดกูแม่ง
โอ้โห
เฟรมเรทดิเฟรม
โอ้โห
โอ้โห
เฟรมเรท
เสียงอะไรข้างหลังข้างหลังอะ
ไอ้คนวิ่งไม่สนเหี้ยเลย
กูเขาคางแล้ว คางแล้ว
ไม่นะ
แอมบูไอ้แอมบู
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โดนกัดอ๋อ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  ไปแล้วไปโอ้ย ยังไม่ไป
ยังไม่ไป
ไม่ไป
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวจะ
หมดแล้วอะไรอีก
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
อ๋อ
เราปลอดภัยดี
โรบับ
มันว่า
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่คิดน่าจะแจ็คเหรอ
ใช่
เอ้ยหายากว่ะมันมันมันจะเป็นตัวหน้า
ตัวไหน
แอบในตัวนั่นนายโดนละ
เออว่าว่า
อ๋อ
โอ้ย
เอ็กดี
โอ้ยเอ็กดีโอ้ย
แหละ
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย ไม่ไม่เอ็กดีไม่ตั้งไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวพวกกูจะตายหมดเลยเว้ยมันจะเป็นประเทศดูมึงเว้ย
โอ้ยมดกัดตีน
เอ้ ย
โอ้ยมดกัดตีนอร่อย
ฮะ
เออได้แล้วโอเคกูจะดูเอ็กดีเลยเลย
ใช่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกกู
เอ็กดี
อ่ะ
เอ็กดีดูศพข้างหลัง
ดูศพพวกดูศพพวกกูดิ
เป็นชิ้นๆเลย
กับเกษตร
เป็นชิ้นๆเลย
อันนี้เน้น speedrun จบแล้วป่ะเนี่ย
เออ
ตีพูดอะไร
โอ้ยทันได้ไงวะ
ทันด้วยแม่งทันด้วยเหรอ
ทันได้ไงวะ
รอด
เฮ้ย
รอดรอดได้ไงวะ
เฮ้ย
แม่ง
เออ
มันเป็นอะไรนี่เป็นอะไร
จำสแกร์
เฮ้ย
จำสแกร์
ใจเย็นๆ
จำสแกร์จำสแกร์
อะไรวะ อะไรวะ
อ๋อ โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ย frame rate กูร่วงเลย
ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
กูยังแหลกเล้ย
โอ้
ยเหี้ย
โอ้ย
ย
ไอ้เหี้ย frame rate ร่วงไอ้
โอ้ย โอ้โห
โอ้โห
เราจุดไฟเองดิ
ไฟกูไม่เหลือแล้ว
เปิดไลน์
มัน
มันแค่ภาพลวงตา
เอ้ออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อยู่ดีไม่มี item เข้ามือกูเฉยเลย
มัน
ดื่มไปมันจะบอกตำแหน่งของทั้งหมดเลย
ใช่มันมันคือ
เฮ้ย ไฟฉายมาจากไหนวะ
แต่แต่มันโคตรแหลกเลย
เฮ้ยอะไรมันจุติข้างหลังวะ
อ้าว
อะไรมาจุด
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยมึงตกใจกลัวอะไร
อะไรวะ ตกตัวตกใจอะไร
กลัวไหมกระทั่งเป็น
เป็นจำสแกร์
กลัวเพื่อนตัวเองวะ
เออหลังเพื่อไอ้ดี
เราเออจำได้
มาแล้วมาแล้ว
หลัง
รัดมา
รัดแบบใหม่
เอ้ย
มันแบบ
อ๋อ
แมลงมันใช้ไฟ
เดี๋ยวแล้วมันโฟกัสไว้นะอ๋อโอเค
เอ้ย
หายแล้วชิบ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 หาย
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
What the fuck กูมองไม่เห็นทาง
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยดีไอ้ดีทางไหนไอ้ดี
รัดรัดรัดก็กลัววิ่งหนีเหมือนมึงเลย
เฮ้ย
กูว่าเอ็กดีจะเป็นโรคหัวใจวายตายก่อน
โคตรเหมือน
เงยหน้าขึ้นเลย
ตัวมึงบินติดอะเป็น
ไอ้สีเขียวนี่คืออะไรเนี่ย
กินแล้วหิวเลย
อะไรมันลอยตาม ไอ้ทีวะนี่ก็น่ากลัวเลยลอยตาม
เชี่ย
<laughs>
เอ้ย
ไม่ดีมองมองตัวหน้าต่างดีเลย เว้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอเวสามหลอดแล้ว
จริงๆแล้วเจ้าของ
อันนี้คือ บอสที่ใหญ่สุดกำลังว่าจ้างไอ้นี่อยู่
เออ เออหรือจริงๆแล้วเจ้าของ hotel ก็คือ
เป็น
เว้นกันนะ
เอเว่น
พีว่าโฮเทลเฮ้ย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 
อีว่า hotel
เอา
<laughs>
เอาแล้วทำไมมาตาย
นี่ไมาเสร็จ
เอาเฮ้ย
เวกดีกันดีกว่า
เอ็กดีมาแล้ว
เอ็กนี่เอาเวนเจอร์
ดี
อะไรเหลืองๆอ่ะ
ไอ้อะไรมันพักตรงประตู
มึงดูอะไรเหลืออะไรมึงดู
โอ้โห
มึงดู
โอ้
โอ้
มึงดูมึงดูมันคือตัวอะไรมึงดูด้วย
ขบวนแห่นาคหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ
ว่าเราทางเข้าไหม
ไม่ไหว
เอ็กดี
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้า กูมองไม่เห็น
พ่อ
เพิร์ดเพิร์ดทำไมมึงไม่เป็นไรเลยวะ
อ้าว
เออ
ไอ้นี่มองเห็นเหรอ
ไม่เห็นไอ้
ร้อยเก้าสิบ
มาแล้วมาแล้วเอามองกูกำลังมา
ร้อยเก้าเอ็ด อ๋อกูเหยียบ
เฮ้ยอย่ากลับมา
อ๋อ โอ้โดน
โอ้ย
อย่าเอามันออกนะเป็นมันบักฮะ
ไอ้มันพุ่งไป
ฮะ
คืออะไร
ตามดิจ้าไอ้หนู
ก็อย่างของ อะไรวะ
อ๋อ
นะครับ
ใจด้วย
ไม่ให้
เมื่อกี้สตาร์ไลท์ในลิฟต์เป็นไงวะ
มึงอยากรู้ไหมว่า
อะไรวะ
ยานี่เอามาจากไหน
โอ้ยอ๋อ
อยู่ในมือ
กินหน้าแต่ละตัว
แม่งมีคอมพาวีกันคนละถัง
เฮ้ยนี่ถังมึงอยู่ไหนอีกดิ ถังไอ้ คอมพาวด์ของมึงอยู่ไหนอีกดิ
ไอ้เหี้ยกูตัวกูระเบิดดิ
เอากู
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยตัวยืดเลยอะ
ไอ้เหี้ยกูโกโจย
กูเลยตะขา
เอากู
เอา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 
เอากูตาย
ไอ้ตัวกูกลายเป็นโกโจไปแล้ว
กูไม่มีตะขา
เอาเอาเดี๋ยวดูเองดิ วิ่งอยู่กับที่
กูไม่ได้มองงานแล้ว เอากูตาย
แล้วก็ไป ตาย
และนี่คือดอเอ็กดี